สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันกันนะคะ ประจำเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2566 ซึ่งตรงกับปีเถาะนะคะ เรามาถึงผู้ที่เกิดวันศุกร์แล้วค่ะ มาดูนะคะว่าผู้ที่เกิดวันศุกร์ชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักสุขภาพ โชคลาภจะมีไหม ก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงนะคะว่าหากพยากรณ์ไปแล้วมาดามไอหรือว่าเสียงแหบแห้งลงไป เป็นเพราะว่ามาดามไอมากนะคะ ในตอนนี้แล้วก็เพิ่งจะเริ่มดีขึ้นมานิดหน่อย ก่อนหน้านี้ไม่ได้อัดคลิปมาหลายวันเลยทีเดียว เพราะว่าลองอัดแล้วมันไม่ได้ พอพูดพูดไปแล้วเสียงมันหายไปเลยนะคะ ไอแล้วเจ็บคอเจ็บหน้าอก เจ็บซี่โครงมากเลย วันนี้เขายังชั่วแล้วก็เลยมาทำให้ ก็หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ทำขึ้นแบบโดยรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใดไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้ง บางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้ หากไม่ตรงกับท่านใดมาดามก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ เอาละค่ะเรามาดูกันนะคะ ว่าผู้ที่เกิดวันศุกร์ในช่วงเดือนมีนาคมนี้เป็นอย่างไรนะคะเขาบอกว่า ผู้ที่เกิดวันศุกร์เองในช่วงของเดือนมีนาคมเนี่ยเป็นช่วงของการที่เรียกว่าทำอะไรแบบกล้าได้กล้าเสียกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจ เป็นช่วงของใจนักเลงนะคะ อยากทำอะไรพร้อมที่จะทำกล้าทำกล้าตัดสินใจ แล้วก็เป็นช่วงของการที่เรียกว่า รักพวกรักพ้องนะคะ ถ้าพวกพ้องเดือดร้อน หรือพวกพ้องต้องการความช่วยเหลือ ผู้ที่เกิดวันศุกร์เองพร้อมที่จะช่วยเหลือเป็นคนที่อ่อนไหวง่ายนะ ถ้าเวลารักใครรักจริงเลยนะ แต่ถ้าเวลาเกลียดใครก็เกลียดแรงด้วยเช่นกันนะคะ ทีนี้มาดูถึงเรื่องการงาน เขาบอกว่าผู้ที่เกิดวันศุกร์นะ การงานของคุณในที่นี้มีเกณฑ์ของการที่จะได้ไปทำงานต่างประเทศนะ หรือ มีเกณฑ์ของการได้เดินทางไปต่างประเทศ งานของคุณอาจที่จะในช่วงเดือนมีนาคมเนี้ยอาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศได้เลยทีเดียว ใครที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเรียนการสอนนะคะ หรือเป็นครูบาอาจารย์ เป็นนักพยากรณ์ เป็น เขาเรียกอะไรนะ เป็นโค้ชนะคะ อันเนี้ยเหมาะเลย มีเกณฑ์ของการที่จะแต่ว่าไม่ได้ทำเป็นไปเป็นการส่วนตัวนะ ไปร่วมกับองค์กรอาจที่จะต้องมีการแบ่งจัดสรรปันส่วน แบ่งผลประโยชน์กันเกิดขึ้น แต่คุณอาจที่จะมีความรู้สึกว่าถูกเอารัดเอาเปรียบจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือจากหัวหน้า หรือจากคนที่นำทาง หรือจากคนที่แนะนำในช่วงของ ในเดือนนี้นะจะมีการตรงนี้เกิดขึ้นแต่ก็เรียกว่า จะส่งผลทำให้คุณ มีชื่อเสียงได้นะคะแต่ต้องระมัดระวัง มันมีชื่อเสียงได้ด้วยแล้วมันก็มีการถูกติฉินนินทาใส่ร้ายป้ายสีจากผู้หลักผู้ใหญ่ในบางกลุ่มได้ด้วยเช่นกันนะคะบางกลุ่มช่วยคุณแต่บางกลุ่มอาจที่จะกำลังใส่ร้ายป้ายสี ไปในทิศทางที่ไม่ดีหรืออาจที่จะเป็นเรื่องที่คุณไม่ได้เป็นก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังไอ้เรื่องการที่จะถูกใส่ร้ายป้ายสีถูกติฉินนินทาเนี่ย เราไม่สามารถห้ามใครได้ แต่ที่สำคัญเราจะต้องประพฤติตนดีเวลาที่เราถูกติฉินนินทาหรือถูกใส่ร้ายป้ายสีเรายังคงเส้นคงวา ของคุณงามความดีของเราไว้ต่อให้คนไปนินทาเราใส่ร้ายป้ายสีเราสักแค่ไหนก็ตาม คนที่เขามองภาพพจน์เก่าๆของเราเขายังเห็นอยู่ว่าตลอดเวลาเราไม่ใช่คนแบบนั้นเขาก็จะไม่สามารถทำอะไรคุณได้นะคะแต่ถามว่าคิดทำลายชื่อเสียงไหมคิดทำลายอยู่แต่ว่าขึ้นอยู่กับตัวเราว่าจะให้เขาทำเราได้หรือให้เขาทำเราไม่ได้ ถ้าให้เขาทำเราไม่ได้คือคุณต้องคงเส้นคงวาของความดีเอาไว้ แต่ถ้าตลอดเวลาที่ผ่านมาคุณทำตัว เรื่อยๆเฉยๆเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวมี ข่าวบ้างอะไรบ้างเนี้ยมันยิ่งส่งผลทำให้คนที่เขานินทาคุณเนี่ยเขาไปกระพือได้ง่ายขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเราด้วยนะ อ่ะทีนี้มาดูว่าการงานมีเกณฑ์ของการที่จะก้าวหน้าได้จากผู้หลักผู้ใหญ่แต่การงานก็มีการที่จะถูกผู้หลักผู้ใหญ่เช่นกันที่บางกลุ่มขัดแข้งขัดขาเราทำให้เราเนี่ยไปได้ไม่สะดวกเท่าไหร่นักเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวหลังคลิปเราจะมีเคล็ดลับเสริมดวงสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์กันนะคะ มาดูการเงินกันบ้างเขาบอกว่าการเงินได้มาแบบฟลุกๆนะคะมีโอกาสที่จะได้มาแบบฟลุกๆอาจจะได้ก้อนโตบ้างก้อนเล็กบ้างสุดแล้วแต่ นะสุดแล้วแต่คาดหวังไม่ได้ <coughs> สุดแล้วแต่ว่าคนที่เขาจะช่วยเราเขานึกถึงเราปุ๊บเราก็จะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตแบบฟลุกๆถ้าเขาลืมเราไปเราก็พยายามหมั่นให้เขานึกถึงเราด้วยการที่มา ทักทายไปหาพูดคุยไปหาอย่าให้เขาลืมเราถ้าเมื่อไหร่ที่เรารอให้เขามาติดต่อหาเราเองเขาอาจจะลืมเราไปได้บางช่วงบางตอนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในที่นี้เขาบอกว่าผู้ที่เกิดวันศุกร์จริงๆคุณเป็นคนที่รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนอยู่แล้วใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตนให้เป็นประโยชน์ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตารักใคร่แล้วก็ช่วยเหลือส่งเสริมคุณอยู่ดังนั้นเอาตรงนี้ให้เป็นประโยชน์กับตัวเราเองนะคะ มาดูถึงเรื่อง ความรักกันบ้าง ความรักสำหรับคนโสด คนโสดในที่นี้เขาบอกว่ารักเก่าจะหวนกลับมานะ ใครที่เคยมีรักเก่าที่เลิกลากันไปนานแล้ว puppy love ตั้งแต่สมัยเด็กๆเผลอๆจะได้เวียนกลับมาเจอกันนะคะ หรือไม่ก็อาจที่จะกลายเป็นว่า ความรักที่ ยังตัดอกตัดใจจากคนรักเก่าไม่ได้ มันก็เลยทำให้ คนที่เกิดวันศุกร์บางทีก็มีแฟนยากได้ด้วยเช่นกัน เพราะยังไม่สามารถลืมรักครั้งแรกได้ ลืมรักเก่าได้ หรือยังมีความผูกพันฝังจิตฝังใจกับความรักเก่าๆอยู่จึงทำให้ไม่มีความรักก็ได้นะคะสำหรับคนโสดนะ ทีนี้สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว คนที่มีครอบครัวแล้วในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการที่เรียกว่าคู่ครองมีเรื่องเครียดๆนะ หรือตัวเราเองก็อาจจะเครียดๆกับคู่ครองได้ด้วย หรือบางทีก็อาจจะมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่า ตัวเรากับคู่ครองกำลังคิดที่จะทำอะไรธุรกิจบางอย่างที่เคยคิดกันไว้นานแล้ว หรือมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าทำธุรกิจที่เดินทางไปต่างประเทศได้ด้วยนะคะ อาจจะมีธุรกิจของการที่จะเดินทางไปต่างประเทศกับคู่ครองของเราได้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นใครที่มีเกณฑ์ตรงนี้ก็มีการที่จะเริ่มต้นได้ไปในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ ทีนี้มาดูถึงเรื่องสุขภาพกันบ้าง สุขภาพให้ระวังทรวงอกเต้านมมดลูกรังไข่ภูมิแพ้ ผู้ชายก็ระวังเกี่ยวกับต่อมลูกหมากบวมโตกระเพาะปัสสาวะนะคะ เกี่ยวกับระบบน้ำในร่างกาย ระบบน้ำทุกส่วนในร่างกายนะคะ แล้วก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องโรคของผู้ใหญ่ โรคของผู้ใหญ่ก็อย่างเช่นว่าเบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจนะคะสำหรับใครที่สูงอายุแล้วก็ต้องระวังตรงนี้จะมีเกณฑ์ของการเป็นโรคของผู้ใหญ่เกิดขึ้น เอาแค่โรคใดโรคหนึ่งนะเบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจ คุณไม่ต้องเอาทุกโรคเพราะว่ามันรักษาไม่หวัดไม่ไหว หรือคุณเป็นโรคใดโรคหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะชวนเพื่อนมันมา เพราะฉะนั้นควบคุมดูแลสุขภาพให้ดีสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์นะ สุขภาพค่อนข้างที่จะมีเกณฑ์ของการเจ็บป่วยได้ง่าย ระวังเรื่องภูมิแพ้ด้วยนะ ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะ ช่วงนี้อากาศไม่ค่อยดีเนี่ยมาดามยังเป็นเลยมาดามเปิดวันศุกร์ด้วยแหละ ทีนี้มาดูถึงว่า โชคลาภมีไหม มีเกณฑ์ของการมีโชคลาภแต่โชคลาภในที่นี้เขาบอกว่าอาจจะได้มาจากการที่เรียกว่าความเก่งความสามารถของตัวเรานะคะ หรือถ้าจะได้ลาภลอยในที่นี้เขาบอกว่าลาภลอยไม่ค่อยมีนะผู้ที่เกิดวันศุกร์จะได้โชคลาภจากเรื่องการงานมากกว่า มาจากความเก่งความสามารถของตัวเราเอง ที่จะส่งผลทำให้คุณมีลาภผลรายได้เกิดขึ้น แต่ลาภผลรายได้ที่จะได้เกิดขึ้น มันอาจจะมีการที่จะต้อง เขาเรียกว่าอะไรอะ ต้องแบ่งปันให้องค์กรหรือคนที่เข้ามา ช่วยเหลือมา support มาสนับสนุนมาผลักดันมาส่งเสริมคุณ อาจจะต้องมีการตรงนี้จัดสรรปันส่วนให้คุณอาจที่จะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย หรืออาจที่จะมีความรู้สึกว่าเสียเปรียบเกิดขึ้น แต่ก็คงจะต้องยอม ยอมเพื่ออะไร ยอมเพื่อมีชื่อเสียงนะคะ ทีนี้มาดูว่า ศัตรูมีไหม เขาให้เรามา ผู้ที่เกิดวันศุกร์เขาเตือนเลยว่าศัตรูคือคำพูดของตัวคุณเอง ศัตรูคือความคิดของตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นทำอะไรก็ตามให้ระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจา คำพูดของคุณจะทำให้คุณเสียผลประโยชน์ได้ด้วย เสียลาภผลรายได้จากคำพูดของคุณได้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดหรือพูดให้น้อย คิดให้มากพูดให้น้อยจะดีกว่า หรือทางที่ดีเป็นผู้ฟังจะดีที่สุด อย่าเป็นผู้พูดให้น้อย เป็นผู้ฟังให้เยอะนะคะเขาบอกว่าผู้ที่เกิดวันศุกร์เนี่ยจะเหนื่อยเพราะคนในครอบครัว เหนื่อยแล้วก็ไม่สามารถพึ่งใครได้นอกจากพึ่งตัวเอง พึ่งตัวเองได้ ทำอะไรสำเร็จได้ด้วยตัวเราเอง แล้วก็เหนื่อยเพื่อครอบครัว ถามว่า งานสังคม งานที่ทำเกี่ยวกับด้านสังคมสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์มีคู่แข่งเยอะนะ แต่คุณโดดเด่น บอกเลยว่าคุณโดดเด่นคุณจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นแต่อุปสรรคที่ว่ามาจากไหน มาจากผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะ มาจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่รู้สึกหมั่นไส้ หรือพูดง่ายๆอิจฉานั่นแหละ ต่อให้เขาดีกว่าเราอะแต่เขารู้สึกว่าตอนนี้เรากำลังจะดีขึ้น หรือเรากำลังจะดีกว่า หรือเราไม่น่าที่จะต้องดีไปกว่านี้ ดีอยู่เท่าเดิมพอแล้ว อะไรประมาณนี้ เขาก็อาจที่จะขัดแข้งขัดขาเรา แล้วทำให้เรารู้สึกท้อพอเรารู้สึกท้อเราก็อาจจะไม่ไปต่อ หรืออาจที่จะ drop ตัวเองลงไป นั่นคือจุดเสียของตัวคุณ แต่ถ้าคุณฝ่าฟันต่อไม่ท้อ คุณจะประสบความสำเร็จนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์คุณมีโอกาสที่จะโดดเด่น คุณมีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงในสังคมได้ เพราะฉะนั้นชื่อเสียงจะมาจากความมุมานะอุตสาหะของตัวคุณเอง ต้องทำด้วยตัวเอง คนที่จะช่วยคุณช่วยน้อยมาก มีได้ดีเพราะตัวเองมากกว่านะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ เอาละค่ะ มาดูเคล็ดลับเสริมดวง ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะ หมั่นท่องไปเลยวาโทโนอะมะมะวาเนี่ยวันละ21จบท่องทุกวันเลย เพราะมันเป็น พระคาถาประจำวันศุกร์พระคาถาประจำวันของตัวคุณเอง คุณท่องทุกวันเสริมอะไรเสริมเรื่องความรักความรักในที่นี้ให้ผู้หลักผู้ใหญ่หรือให้คนที่เห็นเรารู้สึกรักใคร่เมตตาเรานะคะ เสริมเรื่องความสุขทำให้ชีวิตเรามีความสุขมีคนรักเราเราก็มีความสุข เสริมเรื่องความมั่นคงทำให้เราเมื่อเขารักเราเรามีความสุข เราก็มีงานมีเงินเข้ามา เราก็มีความมั่นคงเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้มาเอาเคล็ดลับเสริมดวงจากมาดามเพิ่มไป เคล็ดลับเสริมดวงสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ มันมีโลกาวินาศเกิดขึ้นนี่เองนะคะเขาบอกให้ท่องพระคาถาประจำวันอาทิตย์6จบในวันพฤหัสบดีนะคะ ในช่วงเวลา 9:30 น.ถึง 10 น.ท่องพระคาถาประจำวันอาทิตย์6จบในวันพฤหัสบดี วันอาทิตย์คืออะไร เกียรติยศชื่อเสียงนะคะเขาวาสนาบารมีเกียรติยศชื่อเสียงกำลังจะถูกทำลายเกียรติยศชื่อเสียงนะ เพราะฉะนั้น เราจะถูกทำลายแบบโลกาวินาศเลยกะจะทำให้เราอ่ะย่อยยับไปด้านชื่อเสียงเกียรติยศชื่อเสียงวาสนาบารมีเราจะหมดไปเพราะฉะนั้นให้เราสวดพระคาถาประจำวันอาทิตย์6จบในวันพฤหัสบดีเพื่อดับโลกาวินาศจะได้ทำให้ใครที่กำลังคิดที่จะทำลายชื่อเสียงเราทำลายชื่อเสียงเราไม่ได้นะคะ อ่ะ อันต่อไป เขาบอกว่าให้ซื้อขนมเค้กหรือ กินหรือแจกเด็กก็ได้นะคะหรือแจก ซื้อขนมเค้กกินหรือแจกในช่วงเวลา 19:10 น.ถึง 19:30 น.ในวันศุกร์นะคะในวันศุกร์ช่วง 1 ทุ่มถึงทุ่มครึ่งนะคะ ซื้อแจก มันจะได้กุศล ในวันศุกร์ศุกร์เกี่ยวกับอะไรความรักการเงินเวลาขนมเค้กอะเห็นไหมพอเราเห็นเนี่ยต่อให้เราไม่ชอบกินเราก็ยังรู้สึกว่ามันดูละมุนละไมน่ากินน่ารักมันเหมือนของเด็กมันดูน่ารักเพราะฉะนั้นไปส่งเสริมความน่ารักนะคะส่งเสริมความน่ารักของเราทำให้เรารู้สึกว่าดูอ่อนหวานดูเป็นคนที่เข้ากับคนได้ง่ายแล้วก็จะส่งเสริมเรื่องความรักเรื่องการเงินเข้ามานะคะ อ่ะทีนี้มาดูหัวข้อต่อไปนี่ไงเห็นไหมมันมีอุปสรรคติดขัดอยู่แล้วสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์โทษทุกภัยทายเสาให้ตัดเล็บหรือตัดผมตัดทั้งเล็บทั้งผมก็ได้ในวันเสาร์นะคะใส่กระทงเล็กๆไปแล้วเอาไปลอยน้ำ แล้วก็ฝากพระแม่คงคาขอให้ลอยในสิ่งที่ไม่ดีไปเรากำลังมีปัญหาอุปสรรคติดขัดใดๆต่างๆหรือ เพศภัยอะไรที่มันกับภัยพิบัติต่างๆที่กำลังจะเข้ามาคุกคามชีวิตเราขอให้ลอยไปกับน้ำนี้แล้วขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างไหลลื่นไม่มีอุปสรรคทำให้ไม่ว่าเราจะหยิบจับทำอะไรก็ขอให้ทำได้ง่ายดายไม่ต้องมีการเลื่อนออกไปนะคะไม่ต้องพบเจอกับอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นทำซะ จะทำข้อใดข้อหนึ่งก็ได้หรือจะทำทุกหัวข้อเลยก็ได้เป็นผลประโยชน์เป็นสิ่งที่ดีกับตัวคุณเองจบคำพยากรณ์แล้วนะคะใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่นและเป็นกำลังใจให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ